สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนเพื่อนเข้าครัวยามเช้าอีกแล้วนะคะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่หมูลงไปเลย หมูสับนะคะ ก็จะมีฮอทดอกด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเคลียร์ของในตู้เย็นนะคะ พอเราผัดหมูเสร็จแล้วให้มันสุกหน่อยนะคะ เราก็ปรุงรสเลยนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสชาติตามที่เราชอบกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ซื้อตลาดนัดมานะคะเนี่ย เราก็ผัด ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อน พอผักสุกแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ จะพามาดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นผัดหมูบดฮอทดอกใส่ต้นดอกฟางตุ้งนะคะทุบพริกกระเทียมนิดหน่อย ให้มีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ อุ้ยขอโทษนะคะ เผ็ดออกหวานๆหน่อยๆนะคะ มาทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะ เชฟเจ๊เพ็ญกับข้าวง่ายๆมื้อเช้านี้นะคะ มาทานข้าวเช้าด้วยกันเด้อ